ครับผมสวัสดีครับผมชื่ออัจฉรินทร์พุทธเจริญนะครับชื่อเล่นชื่ออัดนะครับผมปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับแล้วก็อาศัยอยู่ที่จังหวัดนครนายกด้วยนะครับ ความชอบส่วนตัวนะครับก็จะชอบปั่นจักรยานนะครับ ว่ายน้ำครับผมจบมาจากมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาครับสาขาสื่อสารมวลชนทางกีฬาครับ ครับผมสำหรับสิ่งที่คาดว่าจะได้รับจากการเรียนประกาศนียบัตรวิชาชีพครูครั้งนี้นะครับผมจะนำมาพัฒนานักเรียนนะครับ แล้วก็ในอนาคตนะครับผมจะสามารถนำความรู้ความสามารถเนี่ยมาใช้ในการพัฒนาตนเองได้ด้วยนะครับ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่างที่ได้ทราบประวัติของผมไปคร่าวๆแล้วนะครับก็มาทำความรู้จักให้มากขึ้นกันเลยดีกว่านะครับ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนนะครับผมไม่ได้มีความชอบหรือศรัทธาในอาชีพครูเลยนะครับ จากการที่บ้านของผมเนี่ยครับเป็นครูกันหมดนะครับป้าผมก็เป็นลุงผมก็เป็นนะครับ แล้วทุกคนเนี่ยก็ผลักดันให้ผมเป็นครูนะครับตอนเด็กก็มีความคิดมาตลอดว่าเนี่ยโตมานะครับก็ จะไม่ขอเป็นครูนะครับ แต่ว่าทางบ้านก็จะเหมือนพูดกับเราตลอดว่าเนี่ยเป็นครูเนี่ยดีนะมีสวัสดิการต่างๆมากมาย เหมือนเขากดดันเรานะครับ จนได้มีโอกาสนะครับไปสมัครงานเป็นครูธุรการที่โรงเรียนบ้านกลางคลอง30นะครับซึ่งโรงเรียนเนี่ยอยู่ไม่ไกลจาก บ้านมากนักนะครับ ตอนแรกไปในตำแหน่งครูธุรการก็ มันก็รู้สึกว่ายังงงๆอยู่นะครับเพราะว่าเรายังไม่เคยทำงานในด้านนี้ แต่พออยู่ไปสักพักก็สามารถปรับตัวได้นะครับจนมีอยู่วันหนึ่งนะครับได้มีโอกาสไปสอนเด็กแบบจริงๆจังๆเพราะว่าครูประจำชั้นของเด็กเนี่ยไม่อยู่นะครับก็เลยได้ไปเป็นครูประจำชั้นอยู่วันหนึ่งซึ่งแบบด้วยความที่เป็นเด็กอะครับมันก็ต้องซนนะครับมีดื้อบ้างเป็นธรรมดานะครับแต่นั่นกลับทำให้ผมเห็นอะไรบางอย่างนะครับเราลองมองย้อนกลับไปว่าในตอนเป็นเด็กเนี่ยเราก็ดื้อแบบนี้แหละครับเราเลยคิดว่าเนี่ยเป็นครูเนี่ยมันเป็นอาชีพที่เหนื่อยเหมือนกันนะแต่พอได้อยู่กับเด็กมันก็มีความสบายใจแบบบอกไม่ถูกนะครับ จนมาถึงช่วงเดือนพฤศจิกายนครับที่ผ่านมานะครับ โรงเรียนได้มีครูย้ายไปนะครับทำให้ ครูที่โรงเรียนเนี่ยขาดนะครับด้วยความที่เราอยากช่วยครับก็จึงได้รับโอกาสนะครับในการเป็น ครูประจำชั้นป .4 นะครับพอเราสอนไปแล้วก็รู้สึกว่าครูเป็นอะไรที่มากกว่าการสอนครับคือสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กได้ต้องเข้าใจเด็กแต่ละคนนะครับว่าเขาถนัดอะไรเขามีความชอบอะไรหรือเขาไม่ชอบอะไรนะครับและเราก็จะมีหน้าที่ดึงศักยภาพของเด็กเนี่ยให้ออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับผมมองว่าการเป็นครูเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่งานครับแต่ครูคือผู้ที่สร้างคนให้เป็นคนที่ดีมีคุณภาพเราสอนให้เด็กเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้แค่นี้ก็พอแล้วครับสำหรับผมคติพจน์หรือปรัชญาในการดำเนินชีวิตนะครับสำหรับผม คือการได้ลงมือทำครับ ถ้าเราได้ลงมือทำอะไรแล้ว ไม่ว่าผลที่ออกมาจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ตามนะครับ แต่ถ้าเราได้ลงมือทำแล้ว เราจะไม่เสียใจในภายหลังแน่นอนครับ